แม้แสดงเพียงผัสสะให้เกิดเวทนาก็ยังเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วจะพึงเบื่อหน่ายได้บ้างพึงคลายกำหนัดได้บ้างพึงปล่อยวางได้บ้างในกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่าการก่อขึ้นก็ดีการสลายลงก็ดีการถูกยึดครองก็ดีการทอดทิ้งซากไว้ก็ดีแห่งกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ย่อมปรากฏอยู่ เพราะเหตุนั้นปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วจึงเบื่อหน่ายได้บ้างจึงคลายกำหนัดได้บ้างจึงปล่อยวางได้บ้างในกายนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนสิ่งที่เรียกกันว่าจิตก็ดีว่ามโนก็ดีว่าวิญญาณก็ดี ปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วไม่อาจจะเบื่อหน่ายไม่อาจจะคลายกำหนัดไม่อาจจะปล่อยวางซึ่งสิ่งนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่าสิ่งที่เรียกว่าจิตเป็นต้นนี้เป็นสิ่งที่ปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วได้ถึงทับแล้วด้วยตัณหาได้ยึดถือแล้วด้วยทิฏฐิโดยความเป็นตัวตนมาตลอดกาลช้านานว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราดังนี้ เพราะเหตุนั้นปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วจึงไม่อาจจะเบื่อหน่ายไม่อาจจะคลายกำหนัดไม่อาจจะปล่อยวางซึ่งสิ่งที่เรียกว่าจิตเป็นต้นนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วจะพึงเข้าไปยึดถือเอากายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้โดยความเป็นตัวตนยังดีกว่าแต่จะเข้าไปยึดถือเอาจิตโดยความเป็นตัวตนไม่ดีเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่า กายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ดำรงอยู่ปีหนึ่งบ้าง2 ปีบ้าง3 ปีบ้าง4 ปีบ้าง5 ปีบ้าง10 ปีบ้าง20 ปีบ้าง30 ปีบ้าง40 ปีบ้าง50 ปีบ้าง100 ปีบ้างเกินกว่า100 ปีบ้างปรากฏอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างว่ามโนบ้างว่าวิญญาณบ้างนั้น ดวงเอื่นเกิดขึ้นดวงเอื่นดับไปตลอดวันตลอดคืน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในเรื่องนี้อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่า ด้วยอาการอย่างนี้เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนาจึงเกิดสุขเวทนาขึ้น เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนานั้นแหละ เวทนาใดที่เกิดเพราะผัสสะนั้นในกรณีนี้คือสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนา เวทนานั้นย่อมดับย่อมสงบไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนาจึงเกิดทุกขเวทนาขึ้น เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนานั้นแหละ เวทนาใดที่เกิดเพราะผัสสะนั้น ในกรณีนี้คือทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนา เวทนานั้นย่อมดับย่อมสงบไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนาจึงเกิดอทุกขมสุขเวทนาขึ้น เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนานั้นแหละ เวทนาใดที่เกิดเพราะผัสสะนั้น ในกรณีนี้คืออทุกขมสุขเวทนาจึงเกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนา เวทนานั้นย่อมดับย่อมสงบไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเพราะไม้สองอันเสียดสีกันไปมาไออุ่นย่อมเกิดความร้อนย่อมบังเกิดโดยยิ่ง เพราะแยกไม้ทั้งสองอันนั้นแหละออกจากกันเสีย ไออุ่นใดที่เกิดเพราะการเสียดสีระหว่างไม้สองอันนั้นไออุ่นนั้นย่อมดับย่อมสงบไปข้อนี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนาจึงเกิดสุขเวทนาขึ้น เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนานั้นแหละ เวทนาใดที่เกิดเพราะผัสสะนั้นในกรณีนี้คือสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนา เวทนานั้นย่อมดับย่อมสงบไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนาจึงเกิดทุกขเวทนาขึ้น เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนานั้นแหละ เวทนาใดที่เกิดเพราะผัสสะนั้น ในกรณีนี้คือทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนา เวทนานั้นย่อมดับย่อมสงบไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนาจึงเกิดอทุกขมสุขเวทนาขึ้น เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนานั้นแหละ เวทนาใดที่เกิดเพราะผัสสะนั้น ในกรณีนี้คืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะ อันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนา เวทนานั้นย่อมดับย่อมสงบไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในผัสสะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขารทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายความกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมทราบชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อันเราอยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกต่อไป ดังนี้แล